นะครับในข้อ สามสิบจุดสอง นะครับนะเขาบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดจะทำทางเดินนะครับกว้าง สอง เมตรนะโดยจุด D นั้นเป็นจุดกึ่งกลางนะครับนะให้หาพื้นที่ของทางเดินนะครับ นะ โจทย์ต้องการ พื้นที่ทางเดินตรงนี้ โอเค ตอนนี้ที่เรามีอ่ะเรามีพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ทั้งรูปเลยนะครับนะก็คือหนึ่งร้อยแปดนะครับหนึ่งร้อยแปดตารางตารางเมตรนะครับนะก็เอาพื้นที่ทางเอาพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับหักออกด้วยส่วนที่ไม่ใช่ทางเดินนะครับ นะ หักออกด้วยพื้นที่ตรงนี้ นะ เด็กๆก็จะเห็นว่า พื้นที่สีเหลืองสองข้างอ่ะมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับนะมันสมมาตรกันอยู่แล้ว นะงั้นถ้าเกิดคิดพื้นที่สีเหลืองได้ข้างหนึ่งก็จับมาคูณสองนะแล้วก็เอามาหักออกก็จะได้พื้นที่ตรงสีฟ้าที่เป็นทางเดินนะครับ นะ ก็กำหนด ชื่อจุดกันนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ชื่อ จุด E ตรงนี้ชื่อจุด F นะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมฉากนะครับ มุม B มุมนี้ก็มุมเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ ไซน์ของมุม เอ่อ อี บี เอฟ ไซน์ของมุม อี บี เอฟ ก็จะเท่ากับ สี่ส่วนห้า เหมือนเดิม นะ ถ้าเรา ยกรูป อี บี เอฟ มาพิจารณา ช่วงความยาวตรงนี้เท่ากับ สิบแปด ช่วง บี ซี ยาวเท่ากับ สิบแปด นะครับ บี ซี เท่ากับ สิบแปด บี ซี เท่ากับ สิบแปด นะครับ หักตรงช่วงตรงกลางออกไป สอง เหลือ สิบหก แบ่งครึ่งซีกซ้ายซีกขวาเท่าๆกัน ก็คือจะได้ แปด นะครับ ช่วงนี้เท่ากับ แปด นะ เราจะได้ว่า จาก sin อี บี เอฟ เท่ากับสี่ส่วนห้าเนี่ยเราก็สามารถมองเป็นว่า ด้านนี้ คือสี่ส่วน ตรงนี้คือห้าส่วน นะครับและขณะที่ด้านตรงนี้ซึ่งเป็นแปดเมตรเนี่ยมันก็คือสามส่วน นะครับ สามส่วนเท่ากับแปดเมตร หนึ่งส่วนก็จะเป็น แปดส่วนสามเมตร อี เอฟ คือเราจะคิดพื้นที่ของของเอ่อ ตรงสีเหลืองตรงนี้ ตรงสีเหลืองข้างนี้ นะ คิดพื้นที่ตรงสีเหลืองข้างนี้นะครับ เราต้องใช้ บี เอฟ กับ อี เอฟ บี เอฟ เรารู้แล้วว่าเป็นแปดเมตรงั้นเราก็ต้องคิด อี เอฟ ออกมานะครับ อี เอฟ ซึ่งเท่ากับสี่ส่วน ก็เลยเป็นสี่เท่าของแปดส่วนสาม ก็เป็นสามสิบสองส่วนสาม เพราะฉะนั้น พื้นที่ ซีกเดียวกัน พื้นที่ของสามเหลี่ยม อี บี เอฟ ซีกเดียวนะครับ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณด้วยฐานคือ บี เอฟ คูณด้วยสูงคือ อี เอฟ บี เอฟ เป็นแปดแล้วก็ อี เอฟ เป็นสามสิบสองส่วนสาม ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดส่วนสาม งั้นอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ต้องเท่าๆกัน จี ไอ อ่า จุด G จุด I อ่า พื้นที่สามเหลี่ยม จี ไอ ซี ก็ต้องเท่ากับ อี บี เอฟ พื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากอีกอีกซีกหนึ่งนะครับ จี ไอ ซี เท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก อี บี เอฟ ก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดส่วนสามด้วย เพราะฉะนั้นพื้นที่ส่วนที่ไม่ใช่ทางเดิน ก็เลยเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดส่วนสาม คูณด้วยสองเนี่ยก็เกิดจากสองอันนี้รวมกันนะครับ ก็ สองร้อยห้าสิบหกส่วนสาม ดังนั้นเมื่อจะคิดพื้นที่ทางเดิน ก็เลยเอาพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ทั้งหมด ลบด้วยพื้นที่ที่ไม่ใช่ทางเดิน พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ทั้งหมดมันหนึ่งร้อยแปด ลบด้วยสองร้อยห้าสิบหกส่วนสาม หนึ่งร้อยแปด นะครับถ้าทำเป็นส่วนสามก็จะได้สามร้อยยี่สิบสี่ สามร้อยยี่สิบสี่ลบด้วยสองร้อยห้าสิบหก เหลือแปด หกสิบแปดส่วนสาม หกสิบแปดส่วนสามตารางหน่วย ตารางตารางเมตรหรือตารางหน่วยเดี๋ยวดูกัน ตารางเมตร ยี่สิบสองเศษสองส่วนสามตารางเมตร เด็กๆงงในขั้นตอนไหนหรือเปล่าครับ มีขั้นตอนไหนที่งงๆไหม?